ลือดเต็มด้วยนะตอนนั้นน่ะ
โอ้โห เอสเซนเตอร์โหทุกคนไทยโดดจนตึงเลย
โอ้โห
ใช่ขนาดเมื่อกี้กูเปิด ulti เลยแม่งอยู่ไกลมาก
แลมโบ แลมโบแลบ นี่คนเดิมปะเนี่ยเออโซเยอร์ชื่อคุ้นจังวะชื่อใช่ป่าวะ
ไม่รู้
แลมโบแลบ นี้ซะด้วย
ว่าแล้วชื่อคิดชื่อแบบนี้ฮะ เล่นก็ตามสภาพนะ
I love you
เมื่อ I love you กูจำได้เลย แองกากแน่นอนรู้แต่เห็นชื่อ
มาลองดูก่อนลองเซ็นก่อน
ใครได้เว้ยถ้ากูเล่นแบบปิดอะเล่นได้เป็นเขาอยู่ทัน แล้วเหอะถ้าเจอหมูไม่ต้องเปลี่ยนไปเล่นนาด้วยถ้าทีเรายิงหมูนะก็เกาะหมูแล้วยุมยิงแม่งแป๊บเดียวตายละ
ลิง
โล่ไปแล้วเนี่ย ยิงใส่แม่งไอ้สัส
รถเกาะโดนใครปะน่ะโดนบัว รถเกาะลิง
ยิงไม่มีโล่เนี่ย
ไม่โดน รถเกาะลิง
ยิงไม่มีโล่ให้ยังไม่รู้ตัวนะยิง จะตายเนี่ย
โดนรถเกาะอยู่
ไอ้เหี้ยบินลงมาล้วงรางวัลจะตายแล้ว ยิง
คีตายไปคีตาย
อะไรวะเนี่ยเออจะตายหมดเลย โอ้โหเต็มแล้วไอ้เหี้ย
เข้ามาไล่ไล่เลยมันตายแทงตาย
คีจะตายไหมคีจะตาย
โอ้โหตัวจะตายเต็มไปหมดเลยเหี้ย
โลเหมือนกัน
มาที่ไล่มาที่อยู่มาที่
มีตัวตามหลังไว้นะมีตัวตามหลังไว้
ตาย บัวจะตายดูกระสุนอยู่
โอ้กูคือภาษาอะไรสัตว์
ตัวไหนเนี่ย เหมือนมี
กูคิวอื้อเลยเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยแม่งใกล้ตายหมดอ่ะเป็นไปได้ยังไง
ก็แทงมันตายกูบอกไล่เลย เรามี
ซาเลียมา
ฮีโร่คลาสเอสอยู่ด้วย
นะ
ซาเลียมาแล้ว
มูเมงเหรอ
ดีว่า
โอ้โห
ฮีโร่คลาสเอส
เฮ้ยท่า มันมีคาเอสเหมือนกัน
โลหนึ่ง
เอาเมอร์ซี่ก่อนเลย
รถกรอบเมอร์ซี่ไว้
โลสองอะ
เฮ้ยรถ
กูฆ่าไปสองคนแล้ว เฮ้ย
ข้างหลังเทเซอร์ แม่งตุ๋ยเปิดอันตีฆ่าไปสองคนเฮีย
จังไรที่ไหน
ฆ่าเร็วจน1,600จนไอ้บัชชันไม่ได้ทำ damage ดันรถอย่างเดียวละ
นี่กูดีวีเอสปีสองอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้โห
แต่คิวทันไม่ได้เหลือแบ็คคนเดียว
โลหนึ่งไปแล้วนะโลหนึ่งไปแล้วไอ้เฮียแม็กกี้อัดเต็มข้อเลยโซเยอร์หรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี้
โดนกระสุน อ่ะ save ไปก่อนเลย save
ฆ่าเลยฆ่าเฉลี่ยเลยฆ่าเฉลี่ยเลย
ไหนไว้สัตว์ไอ้เหี้ย เอาแม็กคี เออเรียบร้อยบัวบัวไอ้สัตว์บัว
เทเซอร์ได้ไหม
อะไรอะไรอะไรกูยิงโดนนะเนี่ย
บัวบัว
โอ้โหทำไมเทเซอร์กับเมอร์ซี่ทำอย่างนั้นวะ เฮ้ยตัวเดียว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 
คือบัตชันน่าสงสารบัตชันน่าสงสาร
ไอ้เคียแม่งจะมาลุมฆ่าแม่งหมดเลยเมื่อกี้
กูทิ้งหมดเลยฮะกูทิ้งบัตชันเลยนะมาค่ายแบ็กอะ
ไอ้เคียเทเซอร์อยู่กับไอ้แบ็คเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ตัวหนึ่งแต่แม่งตายเรียบเลย
เจอกูยิงสวนเจ็บหมด
มึงก็เก่งไป
มันต้องดูแลตัวเองกันบ้าง
เคยเห็นปังย่าเปล่าวะ ปังย่า อ้าวโอ้หลบกันหมดเลยพวกเฮียนี่ มีรูให้หลบเหรอวะ
ตัวแยกเดียว
หลบกันได้ยังไง
ฮันโซไปฮันโซฮันโซไปสแปม
โหโลดชาร์จ
โอ้คุยแฟมดิ
ดูไม่ทันดูไม่ทัน เลยดอกบัวช่วยชีวิต
ของมัน กูตาย
ตาเลียชาร์จเต็มอ่ะกูบอกเลย <laughs> จะตายแล้วโอ้
ตายตายตาย
หนีก่อนจังหวะนี้หนีก่อนนะ
ดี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 
หงได้ไหมลีไม่ชอบอะแรงไป
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เหล้าไอ้สัตว์ นี่เรามีตัวเคาน์เตอร์ซาเลียนะท่านอ่ะมันโล่กดโล่ทีหนึ่งโล่สองมึงเปิดชิปแล้วย่ายยิงแม่งเลยเดี๋ยวกูตามหิว
มันอ้อมมันอ้อมบัชชันอ่ะ เนี่ยมันเคาน์เตอร์โซเยอร์ อันโซ อันโซจะตายแล้วอันโซตายโดนรถเกาะไปเมื่อกี้ บัวบัวบัว
รถก่อนแล้ว
ตายพี่นะ
โอ้ซาเลีย
โอ้ยมันจะตายบัวจะตายบัวจะตาย
เอาไว้ชั่นแอบทำไมโอ้โหซาเลียไม่ได้ยิงซะหน่อย
มันยิงกูเนี่ย
เฮ้ย อันโซตายไปแล้วนะสัตว์ จริงๆน่าจะซับถอยมาน่าจะลุมฆ่าซาเลียง่ายนะบัชชัน
คาเรียกูยิงคนเดียวเลย
เฮีย
กูเปิดสี่ยิงคนเดียวเลย
ไอ้เฮีย แม่ง
ไปทำไมวะน่ะโอ้
เอ้า
เนาะ
ที่รถ
โอ้มันเริ่มเปลี่ยนตัวมาดูดกูเต็มเลยอ่ะ
มีสองอย่างอ่ะเล่นซาเลียแบบแม่ง
อืม น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น
โอ้ทำไมมันแยกกันหมดเลยวะ อยู่มาตาไว้
ตีแม่งเลย โอ้เหลือเทวสองคน
ไอ้เฮียบัวไอ้สัตว์ มาล่าชิดเฮียโอ้โหมันใส่โล่ให้เพื่อนมา โอ้โหต้องเปลี่ยนตัวแม่งไม่ไหวแม่งเปลี่ยนตัวมาฆ่ากูกูรู้สึกว่าเยอะมากอะตัวเลเซอร์ตัวจี จี
โอ้โห
โอ้มันแค้นกูมากนะกูบอกเลยเฮียเนี่ยกูบอกเลย
เออเแคนแคน ตามล่าสังหาร
เฮีย ยอมเปิดอติเพื่อฆ่ากูเลยอ่ะ ดีนะเราไป100อะเราแค่ยื้ออ่ะ ไอ้ที่มัน อะไรดีเอมันชอบไปคนเดียวอ่ะ
กระสุนหมด
มาตะ ตามมาปะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ไอ้แบ็คตามอยู่ จะตายจะตายจะตาย
ยิงเข้าไปข้างใน ไม่ต้องตามไปเยอะแค่แบบ
กูตามมึงกูตามมึงมึงไปไหนกูอยู่ข้างหลัง
ไอ้นี่พอ
กูยังไม่เลยจากมึง
เพราะว่า
ไลฮาร์ด
แต่ขาด
เปลี่ยนตัวเร็วจังนะ
รถก่อไว้
ระเบิด
อุ้ยอุ้ยโอ้ ซ้ายสุด
GPS กูยิงจากมุมไหนเนี่ยกูจะได้ไอ้นี่ถูกเฮ้ยมันจะขึ้นไปอย่างนั้นระวังไอ้เหี้ย
ทำให้มา
โอ้โหแม่ง
โอ้ตายตายตาย ไม่ไหวถอยเรื่อยๆได้ไหม
ไอ้ฮะจะตายแล้วแต่ว่าโอ้โหทั้งหลังแม่ง
ไม่ไหว DPS มันเล่นแยกตลอด
เออ DPS มึงจะแยกไปไหนวะไอ้เหี้ยกูก็อยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมึง เฮ้ย
อย่าไปโฟกัสแทงเอา
ไหนขอลองดิ
โอ้โห
แกดูให้มันโดนเท่าไหร่ใช่ไหม
อย่าไปโฟกัสแท้งอ่ะไอ้เหี้ยแท้งอ่ะมาตีมึงอ่ะมึงจะโฟกัสมันไหมล่ะ ไอ้เหี้ยมันชนมึงตายเมื่อกี้เนี่ยกูใส่โล่ให้มึงอ่ะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เนี่ยมันไล่ตีกูเนี่ยมึงทำอะไรอ่ะ
ยิงมาสิเมื่อกี้ก็ยืนห่างไปนะโซเยอร์
เนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ reload ตายเลย
ดูดิ คือกูยอมไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ให้มันหันหลังมาตีอ่ะแล้วแทนที่มึงจะยิงมันอ่ะไอ้เหี้ย แม่ง
โอ้โห เอาเกาะเบอร์ซี่
ไม่มีตัวให้ก๊อปแล้ว
แม่งมาข้างหลัง
มึงใช้โล่หมดเลยเหี้ย
ยื้อยื้อ
คือไม่โฟกัสแทงจะให้มันโดนไฮมันเดินถือโล่เฉยๆมาตีมึงเนี่ย เหรอวะ
คือมันอยากจะให้แบบให้ไปไล่ตัวอื่นแต่ว่าไอ้เหี้ยกูไปไล่ตัวอื่นอ่ะมึงยิงมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละเอางี้ดีกว่ามึงปล่อยให้มันกูตีฟรีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ ของทีเข้าหัว โอ้ อะไรวะ
โอ้เลยฮะสึกเดินมานี่
โอ
เนี่ย มันพุ่งไม่ให้โฟกัสไอ้เหี้ยมัน
้
ฮะ
คือมันทำ damage มากสุดในทีมนู้นเลยนะเว้ยมึงบ้าวะเนี่ย
ใช่
ไม่รอดว่ะ
กูบอกเลยไอ้รูหน้าโง่นั่นน่ะ ขึ้นไปกันกี่รอบแล้วไอ้เหี้ยแม่งกระโดดสปริงแล้วก็ชนน่ะตายกันแบบโอ้โห
กูไม่เคยเข้าไปรูนั้นเลยนะเพราะมันเข้าทางมันอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยน่ะ เข้าไปบ่อยมากรูนั้นน่ะ
เดี๋ยวกูตามเยอะนะ
ไอ้เหี้ย
บูทให้มัน
สามตัวไอ้เหี้ย
โอ้โหนะฮะแรงพุ่งสูงหลัง
โดนที่อะไรตายเนี่ยกูโดนอะไรตายเนี่ยแมคคีติ
ห่วยเอ้ย 10 วิแล้วน่าจะชนะนะ
นะรวบไปสามตัวไม่ชนะก็แปลกเลย
แมงวันตัวเดียว ตัวเดียวเลยมันเหลือแมงวันกับแท้งอ่ะตายไป3
มันออกมันอยู่นอกรถด้วยนอกรถด้วยกูใส่โล่ให้ด้วยโล่ แต่
เฮ้ย
ในฮาร์ดดันอยู่
ดีนะเดินไม่ไกล
ในฮาร์ดอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
โอ
เออไม่ทัน
้ ไอ้ หนีมีขำด้วย <laughs> เอาหัวเลย
นี่
ไม่มีไง
ช็อตเปิด ulti แน่นอนไอสัตว์ตุ๋ย
มันมายิงเรียกกูไว้ให้
ไอช็อตแรกเลยนี่ว่าช็อตแรกบอกเลยช็อตแรกเลยที่บอกโอ้ยเจ็บเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
โอ้แรกเลยที่บอกว่ามันโลหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงทุกคนเจ็บหมดเลย แม้กระทั่งมึงยังเจ็บอ่ะ
แต่